Look at me, look at me. I'm the boy you really see. No regrets, no reply. Working hard from 9 to 5. Want you here anyway. Feels so strange, but it's okay. Looking good, feeling bad. Faces seem to be so red.
สวัสดีครับพบกับพี่โอไบเกอร์วินเทจนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผมโอ้โหวันนี้เมื่อกี้เส้นทางขึ้นของรถนะครับ เป็นโอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะแบบ คือผมมาครั้งแรกนะครับ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลย ตอนที่อยู่นครนายกยังคิดชั่งใจอยู่ว่าเอ๊ะจะกลับระยองหรือว่าจะแวะมานี่ก่อน ก็เลยเอาวะตัดสินใจมาเลยครับ ก็เลย มาที่นี่จนได้นะครับแม่คราวนี้ติดฝนครับพี่น้องโอ้โหมาถึงก็ฝนตกพอดีเลยโอ้โหแต่คุ้มค่าเหนื่อยมากๆเลยเมื่อกี้ แบบโอ้โหคุ้มจริงๆหายเหนื่อยเลยครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดมากเลยเดี๋ยว เราไปติดตามกันเลยนะครับว่า จะ ไปดูบรรยากาศในเขื่อนกันนะครับผมไปครับผม วันนี้พาทุกท่านมาที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผม ครับผมวันนี้ <coughs> เมื่อเช้าผมก็ได้อยู่ที่อะไรนะ ที่นครนายกนี่ก็นครนายกนี่หว่า <laughs> ครับผม สวัสดีอีกครั้งนะครับ พบกับพี่โอไบเกอร์วินเทจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการท่องเที่ยวตลอดไป ทั่วเมืองไทยกันเลยนะครับผมก็ วันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมเลยที่มาที่เขื่อนขุนด่านที่นี่นะครับ เมื่อเช้าอ่ะชั่งใจอยู่ว่าจะมาหรือไม่มาแต่พอได้มาจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบ มันสุดยอดมากเลย หายเหนื่อยมากเลยหายเหนื่อยตั้งแต่ตอนขับรถขึ้นเขาแล้ว สุดยอดมากเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไปรอบๆเลยนะครับนี่ครับ นี่สดจากเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัด นครนายกนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปให้ถึงทางนู้นเลยว่า มัน สวยแค่ไหนนะครับผม โอเคนะครับ มีหนุ่มสาวมา ถ่ายรูปกันด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าทางลงตรงนั้นมันจะ คืออะไรนี่คือสองข้างทางนะครับ โอ้ข้างล่างนี่ตกลงไปกลิ้งเลยนะเนี่ย สุดยอดมากลึกมากเลยครับผม สวัสดีคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมใครไม่ได้ชมไลฟ์สดวันนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับผม พลาดมากๆเพราะว่าผมไลฟ์เสร็จผมอาจจะลบออกก็ได้ไม่แน่ นะ โอเค กล้องอาจจะสั่นๆนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆรอชมกันในทาง YouTube ได้นะครับผม ในช่อง YouTube ผมจะลง ให้ในความละเอียด 2.7K นะครับผม ซึ่งชัดกว่า ชมใน Facebook แน่นอนนะครับ นี่ เป็นทางลงนะครับนี่ นะครับ เป็นทางลงไป โอ้สวยมาก เดี๋ยวผมจะแพลนให้ดูรอบๆเลยนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมและกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ก็ <coughs> ถ้าเอารถเข้ามาได้เนี่ยผมจะลงไปตรงนั้นเลยนั่นน่ะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู อันนี้ผม เปิดแมสนะครับ โอเคนะครับ ครับนี่ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งลึกนะครับเนี่ยฝั่งลึก นี่ครับลึกมากเลยตรงเนี้ย โอ้ผมอยากให้ทุกคนมามากๆเลยมันสวยงามมากๆเลยอ่ะ คือตอนแรกผมไม่คิดว่าจะมาแหละคือแบบว่าจะกลับระยองแล้ว แต่พอได้ เอาลองฝืนสังขารตัวเองมาสิ ขับรถมาอีกสัก60โลจากปทุมธานีนะครับ 60-70 โล ขับมาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง ปึ๊บโอ้โหแบบ หายเหนื่อยเลยอ่ะตอนแรกอะโอ้จะไปดีไหมนะเหนื่อยแน่ๆเลย ก็ มาจนถึงอ่ะก็แค่ทางขึ้นอ่ะผมก็หายเหนื่อยแล้วครับ มันสุดยอดมากเลย นี่ครับ กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งโน้น นี่ครับคือในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไลฟ์ทาง Facebook อ่ะยังไงมันก็ไม่สวยหรอกครับ แต่ยังไงเดี๋ยวผมเอาลงให้ ใน YouTube ให้นะครับ ด้วยนะครับผม ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศ ข้างบนก่อนนะครับ คนถ่ายรูปเยอะเลยครับ โอเคนะครับผม แล้วเราไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ โอ้จะใกล้ไปถึงใกล้ๆจะถึงเขื่อนแล้ว นี่ครับแพนไป ผมว่าน่าจะมีมาอีกรอบสองแน่นอน ว่าวันนี้ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว ขับรถทั้งวันเลย สันเขื่อนแล้ว ครับเมื่อกี้ฝนตกไปเรานั่งรอฝนหยุดประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้า ใครรอชมคลิปเต็มนะครับรอชมทาง YouTube ได้ นะครับเพราะว่า ไม่สั่นแล้วก็ชัดกว่านี้เยอะเลยครับ ชัดระดับ 4K เลยนะครับผม เนี่ยให้ดูสันเขื่อนไปทางโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูป้าย นี่ครับมีป้ายเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผม สวนฝั่งนี้เนี่ยมีพนักงานคอย ทำความสะอาดเรื่อยๆนะครับ ให้ดูสวยงามตลอดเพราะว่ามีนักท่องเที่ยว เข้ามา เที่ยวตลอดนะครับผม นี่ครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นมายังไงนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชล ชื่อเดิมก็เรียกว่าเขื่อนคลองท่าด่านนะครับเป็นเขื่อนคอนกรีต ที่ยาวที่สุดในประเทศนะครับ โอเคประมาณนี้แหละ ยังไงก็ทุกคนก็ไปหาข้อมูลกันเอาเองนะครับ นี่ตรงเนี้ยน่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ยคือ จุดท่องเที่ยวนะครับ10ที่เด็ดที่จะต้องเช็คอินที่นี่นะครับ คือเขาจะ plan ให้หมดเลยว่า มีที่ไหนน่าท่องเที่ยวบ้างถ้าใครไม่มี ข้อมูลหรือว่าอะไรเนี่ยมาป้ายเนี้ยจบที่เดียวเลยครับเนี่ยมีตั้งแต่ น้ำตกนางรองเนี่ยวัดหลวงพ่อแดงเนี่ยอุโมงค์ ป่าไผ่นะครับผมแก่งสามชั้นเมื่อกี้เห็นขับรถผ่านมาที่แก่งสามชั้นแล้วนะครับ กะว่าขากลับเนี่ยอาจจะแวะแก่งสามชั้นซะหน่อย แล้วก็น้ำตกสาริกา น้ำตกสาริกานี่อาจจะต้องเป็นคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่มีเวลาแล้ว คลิปต่อไปอ่ะจะต้องมีแน่นอนนี่ครับน้ำตกสาริกาสวยมากเพราะว่าเพื่อนชวนแล้ว ใครอยากจะร่วมทริปกับผมนะครับไปน้ำตกสาริกาก็ นี่นะครับสวยผมว่าสวยมากเลยดูดิ สูงมากมันสูง น่าจะสวยพอๆกับ อะไรนะ ที่ระยองอ่ะอ๋อเขาชะเมานะนั่นแหละที่น้ำตกเขาชะเมา อันนี้ก็เป็นทางขึ้นจุดชมวิวนะครับ อีกจุดหนึ่ง ซึ่ง โอ้สูงน่าขึ้นมากเลยอ่ะแต่เราจะขึ้นไปไหม ผมว่าวันนี้ไม่น่าจะมีเวลาขึ้นไปนะหรือว่าเขาจะให้ขึ้นหรือไม่ให้ขึ้นกันแน่ครับนี่ก็มีบริการรถ อ๋ออันนี้รถตรวจนะครับ แต่ว่าตรงทางที่เรามานั้นน่ะมีรถกอล์ฟที่อะไรนะ ที่บริการให้ นะครับก็คือ บริการคนละ30 บาทนะครับนั่งทัวร์ ทั่วเขื่อนเลยนะครับผม โอเค นี่ครับมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วนะครับผม สวยมากเนี่ยคนมาลง TikTok กันเยอะนะครับนี่นะครับ เนี่ยจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่เลยนะครับ โอเค สวยมาก ตอนนี้กล้องสั่นมาก เพราะว่ามือสั่นนะครับเสียวกล้องตกลงไปนี่ยุ่งเลย เนี่ยให้ดูชัดๆเลยเนี่ย ให้ดูนี่โหนี่ชัดมากๆเลยครับ ไปกันต่อนะครับ โคตรเสียวมากเลยเนี่ย เสียวมาก ผมยังไม่ได้รูปของตัวเองเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้รูปของตัวเองเลย โอเคถ่ายไปเรื่อยๆใครได้ยินเสียงผมบ้างก็ช่วย คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ มานี่ให้ดูนักท่องเที่ยวนะครับที่มาอันนี้ถ่ายรูปกันนะครับ โอเคไปต่อครับไปต่อ เนี่ยนี่ก็เป็นทางควบคุมมั้งเนี่ย ครับโน่นไปโน่นเลยโหเส้นทางสวยมากครับสวยสวย โอเค ไปกันต่อครับ ครับคือทาง ที่ไปจนสุดนั้นน่ะ แต่ไม่รู้ว่าเราเข้าได้หรือเปล่า นะครับ มา ดูฝั่งนี้กันบ้าง โอ้โห โคตรเสียวอ่ะ โอ้โหได้ยินเสียงนะครับ ฟังแบบเสียงดังมากเลย เนี่ยครับโอ้โห สวยนะครับ อันนี้เสียงลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับ โอเคนี่ นู่นนะครับเป็นจุดชมวิวข้างบนนะครับเนี่ยแต่วันนี้คงไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ครับน้ำ โอ้โหไม่นึกว่า กล้องไลฟ์สดของผมเนี่ยจะถ่ายได้ชัดขนาดนี้แต่รอดู 4K ใน YouTube ของผมก็แล้วกันนะครับ ผมว่ามันชัดมากขนาดไหนนะครับผมมันสวยสวยมากเลยครับ ผมขึ้นมานี่แบบ แล้ว พูดไม่ถูกเลยแบบโอ้ตะโกนลั่นป่าเลยเนี่ยนะทางขึ้น ตะโกนลั่นป่าโอ้แบบคุ้มมาก หายเหนื่อยเลยผมขับรถมาตั้งไกลครับ แล้วก็เนี่ยเหลือระยะทางที่จะกลับระยองอีก200 โลอีกเนี่ย จะโคตรเหนื่อยอ่ะเนี่ยพอมาถึงแล้วก็โอ้แบบมันคุ้มมากหายเหนื่อยเลยครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วเดี๋ยว ฝนมันจะตกอีกเมื่อกี้เรารอฝนตั้งครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะหยุดตก ก็หลังฝนตกนี่ก็เป็น บรรยากาศที่เย็นเย็นดีเลยแหละ ตอนผมมาถึงเมื่อกี้มันร้อนมาก ร้อนคราวนี้ พอฝนหยุดตกปุ๊บมันเย็นเลยเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีหน่อยสวัสดีกล้องหน่อย <laughs> น่ารักน่ารักโอเค เนี่ยนะครับ ครับผมก็ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับ ไปถ่ายข้างล่างกันต่อ ไป โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปตัวเองบ้างดีกว่าเนาะ ไปครับไปข้างล่างกัน กรุณาใช้เกียร์ต่ำ เมื่อกี้ฝนตกด้วยถนนลื่น โอ้โห สวยมากเลย มาถึงแล้ว สุดยอดมาก สุดยอด ถึงจนได้ โอ้โหปีนขึ้นได้ไหมเนี่ย สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับเขื่อนขุนด่านปราการชลเรามาถึงจนได้นะครับผม โอ้สุดยอดมาเลยครับ หายเหนื่อยเลย ครับแต่โน้นก็จะเป็น น้ำนะครับน้ำท้ายเขื่อน อย่างสวย เสียงดังมากด้วย สุดยอดมากเลยครับ นี่ครับโอ้โห ว้าวรถใครวะเนี่ย ใส่กล่องด้วย <laughs> ดูครับกล่องท้ายเท่ไหมครับ มีเป้าคุณหนูข้างหลังด้วย <laughs> สุดยอดครับ โอเค นี่ครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อไปกันต่อเลยไปกันต่อเลย ตอนลงไหน ว้าเห็นไหมครับ อ้าว ไหนอ่ะ สุดยอดมากเลยครับ เกือบแล้วมั้ยล่ะ สุดยอดมากเลยสุดยอดมาก โอ้โห ไปกันนะเดี๋ยวไปไลฟ์สดกันต่อดีกว่า ลงมาข้างล่างแล้วครับผมตอนนี้ เป็นเวลา บ่าย 3 กว่าแล้วจะได้กลับไหมเนี่ย นี่ครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผม สวยงามมากครับทางโน้นก็เป็นน้ำตก เอราวัณเฮ้ยไม่ใช่ น้ำตกครับน้ำตก น้ำตกอย่างสวยเลย โน่นครับดูโน่นครับ น้ำตก เฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับ สุดยอดมาเลยครับ เนี่ยถ่ายกับรูปรถก่อน โอเค นี่ครับสุดยอดมากครับรีเจน พาเรามาได้ตั้ง200 กิโลและตอนนี้เหลืออีก200 กิโลจะ ต้องไปให้ถึงครับทริป500 กิโลไปกลับนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับปวดตูดปวดตูด ไปครับ สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วครับทริปนี้ลุล่วงไปแล้ว ครับ โอ้โห หายเหนื่อยเลยครับผม แล้วก็จะไปเหนื่อยต่อขากลับนะครับ ไปไปไป โอเคนะครับสวัสดีครับพบกับพี่โอเอาใหม่เปิดใหม่ โอเคนะครับสวัสดีครับพบกับพี่โอไบเกอร์วินเทจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเขื่อนขุนด่านภาค2นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ข้างอันนี้ก็เป็นข้างล่างครับหลังจากที่เรามาจากข้างบนแล้วนะครับผม เนี่ยเรามาดูข้างล่างกัน ปุ๊บ ครับ โอ้โห สวยงามมากครับเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูรอบๆนะครับ นี่ครับ เป็นข้างล่างครับของเขื่อนขุนด่านนะครับมาเราพาไปดูข้างหน้ากันครับผม นี่ครับ โอ้โห สั่นนิดหนึ่งครับสั่นนิดหนึ่ง สุดยอดมากเลยครับ แล้วก็มีการ มาถ่ายรถกันนะครับ นี่ก็เป็นส่วนข้างหน้านะครับ ช่วงเวลาใกล้เย็นๆก็คนก็จะเริ่มมากันเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นลงนะครับ มาเราหันมาดูข้างหลังกันเลยนะครับผม ตันตันตันนี่ครับโอ้โห เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ สวยคุ้มค่ามากเลยครับโอ้โหครับ ไม่รู้ตึกกี่ชั้นเนี่ย มันสูงมากๆเลยครับ สูงจริงๆ ครับโอ้โห ตรงนั้นก็เป็น น้ำบนเขื่อนที่มันล้นมานะครับ ถ้าน้ำมันสูงเกินเขื่อนเขาก็จะปล่อยตรงนั้นมาซึ่งณตอนนั้น ก็ เขาได้ปล่อยมาตอนช่วงที่ว่าน้ำท่วมนะครับ ที่ฝนตกหนักมากๆก็ประมาณนั้นนะครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีคุณปื้อเด่นเกตรำ โอเคเรามาดูตรงนี้กัน เนี่ย ก็เป็น น้ำที่เขาปล่อยมาท้ายเขื่อนนะครับ ครับน้ำที่เปาปล่อยมาเสียงมันดังมากๆเลยครับผม นะครับ ดังมากเลยใครไปอยู่ใกล้เนี่ยผมว่า มีบาดเจ็บแน่ๆ นะครับ สวยมากครับ ให้ครับ โอ้ สุดยอดมากเลยครับ ครับ เขื่อนขุนด่านนะครับผม เมื่อกี้เราไล่จากข้างบนแล้วคราวนี้เรามาไล่ข้างล่างบ้างครับ ข้างล่างก็สวยงามมากเลยครับ สวยไม่แพ้ข้างบนเลยแต่รู้สึกว่าข้างบนน่ะจะสวยกว่านะครับ เพราะทางขึ้น แค่ทางขึ้นก็ประทับใจแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับก็ จากลากันไปแล้วนะครับผมสำหรับทริปเขื่อนขุนด่านปราการชลก็ยังไงก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของ พี่ โอไบเกอร์วินเทจด้วยนะครับผม วันนี้ก็ จบทริป500 กิโลเมตรแล้วนะครับ ระหว่างระยองปทุมธานีแล้วก็ปทุมนาทีนครนายกแล้วก็ต่อนี่ก็จะเป็นขากลับนครนายกระยองแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดมากครับ เป็นทริปที่แบบ สุดยอดเลยครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับทริปไลฟ์สดโอ้ยไม่ใช่ไลฟ์สดก็อาจจะ ดูสั่นๆแล้วก็ดูไม่เต็มที่นะครับเราดูทางช่อง YouTube ได้นะครับเพราะว่าช่อง YouTube จะลงให้ชัดกว่านี้นะครับ ไปครับสวัสดีครับผม โอ้ ไหนวะ โอ้ เอาลืม โอเคนะครับก็ วันนี้ก็เป็นทริปที่สุดยอดมากๆเลยครับตั้งแต่ ปทุมจนถึง นครนายกนะครับทริปของผมก็ ไปกลับ500 กิโลเมตร ภายใน2 วัน ซึ่งสุดยอดมากเลยผมไม่เคย วิ่งทริปอะไรที่แบบ สุดยอดขนาดนี้มาก่อนไกลขนาดนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ระยอง ไปปทุมธานี และจากปทุมธานีมานครนายก ตอนนี้ จากเขื่อนขุนด่านไปที่ระยองอีก200 กิโลเมตรครับผมอีก200 กิโลเมตรเราก็ จากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่โอไบเกอร์วินเทจ ให้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้